เปิดเข้ามาที่กูตีกูตีเห็นช่องครับไหลมาที่เวียดเวียดยกขึ้นมาลูกนี้โล่งๆโขกปัดได้โอ้โห เหนียวอีกอ่าแล้วไปมาไหลมาจังหวะที่ฟิลิปคอติกบอมเข้ามาช่องนี้ฮับซันโดเซฟอีกแล้ว เปิดเข้ามาอีกที่มึงเหนียวอ่ะโอ้ โอ้โหโคตรเหนียว
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
ใครครับเนี่ย ตันเจ็ดเก้าแม่งบินโอ้โหบินยิ่งกว่ากุ๊กตัวผมอีก กูค่าพลังไม่เกี่ยวแล้วเกมนี้ผมว่า Redfox Gaming เอาละครับเกมเริ่มครับบอลอยู่ที่เปริสิตครับมาที่สตีเฟนเจอร์ราร์ด ให้มาครับลูมิเนเก้ปาดมาจังหวะนี้แล้วเวียดไหลมาที่กูตีโอ้โหปัดก่อนเลยครับอ่ะ แถวสองยังไงเปริสิตได้เปริสิตให้มาสตีเฟนเจอร์ราร์ดดึงจังหวะแล้วพลิกหนีแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยไหมโอ้ชนเสา โอ้แหวกอย่างเวอร์คัสยิงแบบเวอร์แกส ดูครับผิวหนีมาครับเจอราร์ดแต่วัดมาบอลเจ้ากรรมครับ
บ้า
หาเหลี่ยมเข้ายากหน่อยครับเอาแล้วครับไปซ้ายครับอีวานเปริสิตมองข้างในมองข้างในแล้ววางเข้ามาเหลี่ยมนี้เป็นลูมิเนเก้ชนเสาอีกแล้วครับโอ้โห สวัสดีวันเสาร์ครับวัยรุ่น
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เปริสิตยังไงครับเจอฟิปงแล้วให้มาช่องนี้ไปที่สตีเฟนเจอราร์ดลองวางเข้ามาอีกทีลูมิเนเก้ข้ามคานครับมา
บ้า
เปิดเข้ามาที่กูตีกูตีเห็นช่องครับไหลมาที่เวียดเวียดยกขึ้นมาลูกนี้โล่งๆโขกปัดได้โอ้โห เหนียวอีก โอ้โหเอาหน้าครับหน้าเซฟครับท่านผู้ชม นี่นี่เป็นไงเอาหน้าเอาหน้ามีบอกเอาหน้าด้วยนะ เอาละครับโรเบอร์สันครับจะได้เปิดเข้าไป เปิดโค้งๆเข้ามาแล้วมานี่ขึ้นแล้วมาดีนี่อีกทีย้อยๆปัดอีกแล้วครับโอ้โห ไม่มีดวงว่ะโอ้โหทั้งเสาทั้งเซฟเลยครับเกมนี้ เอาละไปมาไหลมาจังหวะที่ฟิลิปคอติกบอมเข้ามาช่องนี้ฮับซันโดเซฟอีกแล้ว เปิดเข้ามาอีกทีมึงเหนียวอ่ะโอ้ โอ้โหโคตรเหนียว
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
ใครครับเนี่ย โอ้เพชรในตมเพชรในตมขอดูหน่อยสิ ใครครับเนี่ย เขาคือใคร ตันเจ็ดเก้าแม่งบินโอ้โหบินยิ่งกว่ากุ๊กตัวผมอีก ค่าพลังไม่เกี่ยวแล้วเกมนี้ผมว่า ทดสี่นาทีครับนาทีสุดท้ายไปที่ซาดิโอมาเน่มาเน่ได้วางเข้ามาช่องนี้ได้ขึ้นปัดอีกแล้วโอ้โห โอ้ของแท้ ปัดได้ไง โอ้เกิน โอ้โหเหนียวจริงๆครับประตูท่านได้แต่ใดมาครับเดี๋ยวดูเรตติ้งประตูเลยครับผมได้เท่าไหร่ครับ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เจ็ดจุดห้า ครับ เอ็ม วี พี ฝั่งตรงข้ามครับ โอ้ของแท้ของแท้ประตูจันเจ็ดหกอะทุกคนเกินไป